สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องฝั่งไทยและพี่น้องฝั่งลาวและ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คน อ่า <coughs> ทั้ง ในประเทศและก็นอกประเทศ <coughs> ก็มื้อนี้ สิมาเปิดกล่อง แกะลังพี่น้อง ว่าสิเบิ่งของนะ อ่าเขาส่งของมาให้พี่น้องนี่ครับ ส่งของมาให้ก็ได้สั่งเครื่องมือหาอยู่หากินครับพี่น้องครับ เป็น เครื่องมือหาอยู่หากินเป็นปืนยิงปลาพี่น้องนะครับ ก็ได้สั่งเอ่อปืนยิงปลา อ่ามาทั้ง เอ่อเพจไอ เอ่อซ่าอิสระบาวอุบลนะพี่น้องนะไปสั่งกับเพิ่น <coughs> เป็นปืนมินิพี่น้องนะครับปืนมินิ เอส ห้าศูนย์หนึ่งบ่ครับพี่น้องว่ามันสิมันสิตรงรุ่นบ่ครับ เดี๋ยวจังเปิดเบิ่งกันเลยพี่น้องครับ <coughs> นี่เป็นท่ายไหมพี่น้อง ไปแกะเบิ่งกันครับ เห็นมันหน่อยดีพี่น้องก็ได้อยากได้ครับ นี่เป็นปืนหน่อยพี่น้องครับ โอ้ยงามป่ะพี่น้อง สวยงามมากเลย นี่ไม่ยังเลยบัด นี่ลูกดอก ลูกดอกยิ่งป่าพี่น้อง ลูกสวยๆเลย นี่เป็นปีกนก โอ้คนหยางมา สามเซนพี่น้องสามสุดครับ โอ้ลายสวยเลยพี่น้องนี่ครับ สวยเลยสวยเลย น้องทุกคนสิ ประมาณเม็ดเม็ดยี่สิบได้บ่ ประมาณเม็ดสิบพี่น้องเนี่ยครับเม็ดสิบ เพิ่นก็ให้แว่นตามา สิ้นหนึ่งพี่น้องนะครับแว่นตาตัดแสงครับ ก็มีแว่นตาตัดแสงอันนึงพี่น้องแล้วก็ สุดยางพี่น้องเนาะสามสุดครับนี่สิครับ <coughs> อีกหนึ่งใส่ไปแล้วพี่น้อง แล้วก็ลูกดอกนี่สี่ดอกครับ ก็ปืนน้อยพอดียิ่งแหละพี่น้องนะนี่ครับ ก็พอดียิ่ง ก็แว่นตานี่ก็ ทรงสวยอยู่พี่น้องเนี่ยทรงสวยทรงงามอยู่เดี๋ยวใส่มันก่อนครับ เออ ก็ เข้าท่าอยู่พี่น้อง แต่ตัดแสงดีพะโล ก็ มาตรฐานอยู่พี่น้องนะก็งามดีอยู่นี่ครับ ปืนหน่อยผู้ดียิ่งนะพี่น้องเนาะผู้ดีจับ นี่ครับผู้ดีเท่าบ้านยิ่ง ปืนหน่อยพกพาง่ายพี่น้องเนี้ย มินิ เอส ห้าศูนย์หนึ่งบอกเพิ่นว่านะจะก็ผิดบอกถือด้วยพี่น้องเนาะ ก็สั่งมาจากเพจ บ่าวอุบลเอ้ย สายอิสระบ่าวอุบลพี่น้องเนาะคันว่าผิดว่าถือก็ขออภัยเด้อ <laughs> เนาะจำบ่ได้ครับก็ เร็ว ประกอบแล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะก็ มาคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องกด อ่าถูกใจให้นำพี่น้องเนาะก็ ฝากส่องไม้พี่น้องเนาะก็ฝากส่องไม้ส่อง น้อยๆพี่น้องเนาะก็เปิดส่องไม้นะก็ กดไลค์กดแชร์ให้นำพี่น้องเนาะก็ อ่าฝากไว้ใน อ่าหัวใจพี่น้องในเด้อส่องนี้ก็สิผมก็สิเฮ็ดคลิปเนาะหลายๆอย่างก็ สิยิงปูยิงปลาต่อไก่พี่น้องเนาะต่อไก่อ่าต่อนกไก่นาพี่น้องเนาะ อ่าหาอยู่หากิน เนาะหาอยู่กินแบบบ้านๆนั่นแหละเนาะ ก็ ก็ชีวิตประจำวันผมนำพี่น้องเนาะว่าสิเฮ็ดอิหยังในแต่ละมื้อเนาะผมก็สิถ่ายนั่นๆนี่ๆไถนาเกี่ยวข้าวจังซี่นะพี่น้องเนาะ อ่าจังกดไลค์กดแชร์กดติดตามเบิ่งเนาะพี่น้องก็ฝากส่องไว้นำเด้อก็จะได้ปิดคลิปสำหรับที่นี้ได้พี่น้องเนาะจะเจอกันคลิปใหม่เด้เนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ <coughs> ที่ปิดคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเนาะ ก็ จังไดจังไดก็ตั้งติดตามคลิปใหม่คลิปหน้าพี่น้องแล้วผมจะเอา อ่าปืนบอกนี่เนาะไปซ้อมยิงปลาให้ให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่จะไปซ้อมยิงปลาว่ามันสิยิงถึกบ่พี่น้องเนาะนี่ อ่ามันต้องซ้อมก่อนจังสิยิงถึกได้พี่น้องเนาะคันเฮาไปยิงโลดคือสิบ่ถึกดอกเฮาต้องไปยิงยิงยิงแล้วยิงอีกอยู่หั่นล่ะเนาะจังสิไปซ้อมเบิ่งเดี๋ยวไปยิงปลาบ่ได้ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งพร้อมเด้ว่าผมสิไปยิงปลาแล้วมันสิได้โตบ่พี่น้องเนาะมันสิเป็นจังไดนะ เอ้าจะได้ปิดคลิปสำหรับที่นี้พี่น้องเนาะเจอกันคลิปใหม่ เจอกันคลิปใหม่พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องก็ ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้พี่น้องครับ สวัสดีครับ